รูปหล่อ คนมาครับโดนรูปหล่อครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์พอๆกับข้าวเราเลย นี่ครับผลงานของเทนเดอร์แร่ธาตุใบหยก
งามยันกล้วย
งามยันกล้วยเลยครับ ฮอร์โมนกิ่งทอง ละอองไปโดน วันนี้ข้าวอายุ 20 วัน ฉีดพ่นฮอร์โมนกิ่งทอง หมักเทนเดอร์ ใส่แร่ธาตุใบหยก นี่ครับ โอ้โห นี่นาด้านข้างครับ เพิ่งใส่แร่ธาตุใบหยกเสร็จไปเมื่อกี้ หมักเทนเดอร์ไว้ด้วยครับ โอเค